สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมวันนี้ เราจะมาเรียนถึงเรื่องพระไตรปิฎกและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับนักเรียนพระไตรปิฎกและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ ข้อที่ 1 องค์ประกอบของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเนื้อหารวมทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์ด้วยกัน ฉบับภาษาไทยเนี่ยแยกเป็น 45 เล่ม หมายถึงระยะเวลา 45 พรรษาแห่งพุทธกิจที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา มาดูคำว่าพระแปลว่าประเสริฐ ไตรแปลว่าสามปิฎกแปลว่าคัมภีร์หรือตำรา รวมแล้วพระไตรปิฎกหมายถึงคัมภีร์อันประเสริฐสามหมวดนั่นเอง ต่อไป เรามาพูดถึงเรื่องของพระไตรปิฎกจำแนกตามหมวดหมู่ได้3หมวดได้แก่ 1. พระวินัยหรือพระวินัยปิฎก เป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยกฎระเบียบของพระภิกษุและภิกษุณีอย่างเช่นศีลของพระภิกษุเนี่ย ก็จะถือศีลทั้งหมด227 ข้อด้วยกัน ถ้าเป็นผู้หญิงที่บวชเป็นพระก็จะถือศีล311 ข้อ บุคคลทั่วไปก็นับถือศีล5ข้อสามเณรนับถือศีล10ข้อ แม่ชีที่โกนผมหรือไม่โกนผมนุ่งขาวห่มขาวก็ถือศีล8ข้อนะครับ แบ่งเป็น5คัมภีร์เรียกย่อว่าอาปามะจุปะ มี 21,000 พระธรรมขันธ์ มี8เล่มนะครับในหมวดนี้ต่อไปหมวดที่2พระสูตร หรือพระสุตตันตปิฎกเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยคำสอนทั่วๆไป เป็นพระธรรมเทศนามีเรื่องเล่าหรือนิทาน หรือชาดกประกอบ แบ่งเป็น5คัมภีร์ด้วยกันเรียกย่อว่าทีมะสังอังคุ มี 21,000 พระธรรมขันธ์ มีทั้งหมด25 เล่มด้วยกันนะครับในหมวดนี้ต่อไปหมวดที่3หมวดพระอภิธรรมหรือพระอภิธรรมปิฎก เป็นคัมภีร์ที่เกี่ยวกับหลักธรรมและคำอธิบายที่เป็นหลักวิชาการล้วนๆไม่มีเรื่องเล่าหรือนิทานประกอบ แบ่งเป็น7คัมภีร์นะครับเรียกย่อว่าสังวิทาปุกยปะ มี 42,000 พระธรรมขันธ์ด้วยกัน ก็จะมี12 เล่มนะครับในหมวดนี้ ต่อไปมาดูตัวอย่างเรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎก เรื่องของอสรพิษร้าย4ตัว เรื่องอสรพิษร้าย4ตัวหรืองูพิษ4อย่าง เป็นเรื่องน่ารู้ที่ปรากฏในคัมภีร์พระสูตรหรือพระสุตตันตปิฎกเนื้อหาโดยสรุปก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเปรียบนิสัยความโกรธของคนเราเหมือนงูพิษ4ประเภทคือ 1. งูมีพิษแล่นแต่พิษไม่ร้ายเปรียบเสมือนคนที่นิสัยชอบโกรธแต่ไม่รุนแรงประเภทโกรธง่ายหายเร็ว ประเภทที่2งูมีพิษร้ายแต่พิษไม่แล่นเปรียบเสมือนคนที่นิสัยไม่ค่อยโกรธแต่ถ้าโกรธแล้วจะโกรธนานประเภทที่3งูมีพิษแล่นและพิษร้าย เปรียบเสมือนคนที่มีนิสัยชอบบันดาลโทสะโกรธอยู่เสมอและโกรธนาน ประเภทที่4งูมีพิษไม่แล่นและพิษไม่ร้ายเปรียบเสมือนคนที่นิสัยโกรธไม่บ่อยนักและลืมง่าย มีสติรู้เท่าทัน ทั้ง4ประเภทนี้เราควรยึดถือประเภทที่4เป็นแบบอย่าง ต้องเป็นคนมีสติมีเมตตาอยู่เสมอแล้วก็ไม่บันดาลโทสะโกรธผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบความโกรธของคนเนี่ยเหมือนอสรพิษร้าย และก็ทรงนำมาใช้สั่งสอนให้คนเราชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธนั่นเอง ต่อไปข้อที่2ความสำคัญของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนิกชนดังนี้ 1. พระไตรปิฎกอยู่ในฐานะเป็นองค์พระศาสดาของชาวพุทธ 2. เปรียบเสมือนรากแก้วของพระพุทธศาสนา 3. เป็นมรดกอันล้ำค่าของพระพุทธศาสนา 4. เป็นวรรณกรรมที่เก่าแก่ ในพระพุทธศาสนา 5. เป็นแหล่งวิทยาการทางพระพุทธศาสนา 6. เป็นแหล่งศิลปวัฒนธรรมและจารีตประเพณี ข้อที่ 3 คัมภีร์ของศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถือ 1. ศาสนาอิสลาม มีคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองนะครับภาพขวามือก็เป็นคัมภีร์อัลกุรอานนะครับต่อไป 2 ศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ภาพคัมภีร์ไบเบิลก็อย่างขวามือนั่นเองนะครับต่อไป 3 ศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนก็คือคัมภีร์พระเวท รูปก็อยู่ทางขวามือนะครับก็คือรูปของคัมภีร์พระเวทนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องพระไตรปิฎกและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆไปแล้ว นักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ สามารถดูคลิปการสอนย้อนหลังได้นะครับ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย